ดังนั้นจะเห็นถึงความลึกซึ้งของพระธรรมนะครับ อย่างเช่นมีในสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ มหาโคสิงคสารสูตร ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ ก็ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ออกจากที่เร้นในเวลาเย็น ในคืนนั้นก็เป็นคืนจันทร์กระจ่าง แล้วก็เป็นป่าสาละด้วย ในสมัยนั้นนะครับ ป่าสาละก็บานสะพรั่งนะครับ ซึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็คิดจะไปฟังธรรมในสำนักของท่านพระสารีบุตร ก็ได้ไปหาท่านพระมหากัสสปะ ก็ได้ชักชวนจะไปฟังธรรมณสำนักของท่านพระสารีบุตร ดังนั้นพระมหาโมคคัลลานะ ท่านพระมหากัสสปะ ท่านพระอนุรุทธะ ก็ไป ยังสำนักของท่านพระสารีบุตร ในสมัยนั้น ท่านพระอานนท์เห็นท่านเหล่านั้นทั้งหลายเนี่ยครับ จะไปสนทนาธรรมะ ฟังธรรมะณสำนักของท่านพระสารีบุตร ก็ชักชวนท่านเรวตะ ไปในสำนักของท่านพระสารีบุตรด้วย ท่านพระสารีบุตรเห็นท่านพระอานนท์ซึ่งเป็น ผู้พระหูสูตร เป็นอุปถากของพระผู้มีพระภาค ก็ใคร่จะ สนทนากับท่านพระอานนท์ถามว่า คืนนี้เป็นคืนจันทร์กระจ่าง เป็นสถานที่น่ารื่นรม ดอกไม้สาระบานสะพรั่งทั่วป่าเลยนะครับ ก็กล่าวว่า สถานที่นี้นะครับ จะงดงามด้วยภิกษุเช่นไร ดูคำถามนะครับ ท่านผู้มีปัญญามาก ท่านพระอานนท์ก็กล่าวตาม อัธยาศัยที่ท่านสะสมมาคือ ด้วยภิกษุผู้เป็นพหูสูตร ท่านเรวตะก็กล่าวตามอัธยาศัยของท่านคือเป็นผู้ที่ชำนาญในเจโตสมถะ ท่านพระมหากัสสปะก็กล่าวถึงภิกษุผู้เลิศทางเกี่ยวกับธุดงควัตร ท่านพระโมคคัลลานะก็กล่าวนะครับ ท่านพระรุทธะก็กล่าวเรื่องของจักขุทิพย์นะครับ เรื่องพระมหาโมคคัลลานะก็กล่าวถึงภิกษุสองรูปที่สนทนาด้วยอภิธรรมกถา ท่านพระสารีบุตรก็กล่าวถึงภิกษุที่ เป็นผู้ชำนาญในด้านสมาบัติ แต่ทั้งหมดนะครับ ก็คิดว่า บุคคลที่จะเลิศที่สุด ไม่มีใครเปรียบเสมอได้ คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้นำเรื่องนี้นะครับ ไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นถึงว่าท่านเหล่านี้นะครับ เราจะเห็นถึงความทรงคุณของแต่ละท่าน แต่ทั้งหมดทุกท่านเนี่ยครับ รู้ว่าผู้ที่มีปัญญาสูงสุดคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสว่า ทั้งหมดกล่าวถูกโดยปริยายทั้งหมด กับท่านอาจารย์ครับ จะเห็นได้ว่าแม้จะเป็นผู้ทรงคุณเนี่ย แต่ว่า จะ เห็นถึงความลึกซึ้งยากที่จะมีผู้ใดเปรียบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ครับท่านอาจารย์ครับ
ท่านรู้ว่าปัญญาของท่านทั้งหมดมาจากไหน มาจากใคร เพราะฉะนั้นผู้นั้นต้องเลิศกว่ามากมายมหาศาล
เพราะว่านะครับ ก็มีคำอุปมานะครับว่า แม้ท่านพระสารีบุตรเองนะครับผู้มีปัญญามากเนี่ย ก็ยังมีการอุปมาถึงปัญญาใช่ไหมครับที่ท่านแสดงถึงว่าบุคคลที่จะรู้คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เพียง เหมือนกับนกที่รู้เพียงลมที่กระทบที่ปีกเท่านั้น แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยรู้เหมือนกับอากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ถ้าไม่ได้ยินคำอุปมาอย่างนี้ดูเหมือนกับ คิดไม่ถึงครับท่านอาจารย์ว่าความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะกว้างขวางสักแค่ไหนครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ใบไม้ในกำมือกี่ใบ นะคะที่พระองค์มีเด็ดมา 2-3 ใบ เทียบกับพระปัญญา คือใบไม้ในป่า เพราะฉะนั้นที่ทรงแสดงแต่ละคำใน45พรรษานี่ค่ะก็เทียบได้กับใบไม้ 2-3 ใบ ในมือเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแค่จะรู้ว่าจิตขณะนี้นะคะเกิดดับ กับพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้มากกว่านี้แค่ไหนแต่แค่จะรู้ว่าจิตเกิดดับเดี๋ยวนี้ก็ ยากมากแล้วใช่ไหม ต้องฟังตั้งนานเท่าไหร่กว่าปัญญาจะค่อยๆละความติดข้อง เป็นเรื่องละโดยตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่ละความไม่รู้เพราะฉะนั้นจะไปพูดว่าปล่อยเสียวางเสียละเสีย ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะเพราะไม่มีใครจะทำได้นอกจากความเข้าใจต่างหากเข้าใจเมื่อไหร่ก็ละความไม่รู้และความไม่เข้าใจทีละเล็กทีละน้อย